สวัสดีครับได้เวลาของสเก็ตข่าวครับสเก็ตแรกไปที่อุทยานประวัติศาสตร์จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ จังหวัดร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับรณรงค์ให้เด็กๆนั้นภูมิใจในแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดของตัวเองครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับคุณวันชัยสุทินก็เลยจัดนิทรรศการนะครับเล่าเรื่องราวผ่านกำแพงครับ เนี่ยครับจัดที่อุทยานประวัติศาสตร์แล้วก็ทำทุกอย่างย้อนยุคนะครับแม่ค้าแม่ขายนั้นแต่งตัวย้อนยุค ที่เห็นอยู่เนี่ยครับ น้ำแข็งกดครับ และท่านผู้ว่าก็สวมวิญญาณพ่อค้าขายน้ำแข็งกดครับคุณป้ามาซื้อนะครับคุณป้ารับไปแล้วนึกได้ว่าน่าจะให้ท่านผู้ว่าชิมสักหน่อยครับก็เอากลับมาให้ชิมครับ กะให้ชิมคำเดียวครับ ปรากฏว่าท่านผู้ว่าติดลมครับ ดูสิครับกินซะทั่วแท่งเลยครับแล้วก็ถามว่าเอาอันใหม่ดีกว่าไหมป้า
ป้าวันใหม่ไหมครับ ไม่ยอมเอา
Okay. Yeah.
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมย จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย ใจคงขาดวิวหากเธอโดนซิวเพราะมีมือดีโชว์ไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจอย่างนี้ไว้ก่อนแหละดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสี ยงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ย
Okay. Yeah.
โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ